มันจะมีตัวครับมันชาบตัวใหญ่นะครับ น่าจะใช้ได้ครับทุกคน โอ้หนึ่งตัวครับสองตัวครับทุกคน ตัวเมียครับ ใช้ไม้ขีดขวางสองนะครับ ไม่เงียบทุกคนหนึ่งตัวครับซ่อนอยู่ครับซ่อนอยู่ ภาษาใต้ว่าสออยู่ครับ หนึ่งตัวครับ เอียดไปให้กับตัวนี้ <laughs> เล็กไปนี้ครับเมื่อกี้โทรศัพท์ตกน้ำนะครับ <laughs> ตกน้ำเค็มครับโอ้โหครับเกือบเจ๊งครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพาทุกคนมาเก็บเหล้าเหมือนเดิมนะครับตอนนี้น้ำลงไปเยอะแล้วครับทุกคนมาลงมือเลยครับ ดูลูกแรกครับน้ำลดไปเยอะแล้วครับ มันจะมีตัวครับทุกคนครับ หนึ่งตัวครับปูขาวครับไซส์ประมาณ เกือบ2 ขีดนะครับไซส์นี้ตัวเมียนะครับนี่ครับทุกคน หนึ่งตัวครับ ปูไซส์นี้เยอะครับช่วงนี้ เป็นปูเล็กเยอะปูใหญ่ไม่ค่อยมีตัวนะครับช่วงนี้ นี่ครับทุกคน ไปต่อครับ ผมจะเดินเลยมาชักลูกครับ เดี๋ยวขากลับเข้ามาดูนะครับ เมื่อกี้ <laughs> ไปดูลูกต่อไปครับข้างหน้าครับ มันจะมีตัวครับมันชาบตัวใหญ่นะครับ น่าจะใช้ได้ครับทุกคน นะครับทุกคนนะครับน้องครับน้องครับลงไปครับ ครับดูลูกนี้ต่อครับ หนึ่งตัวครับทุกคน นี่ครับทุกคนใส่มาขีด กว่าๆนะครับ เมื่อกี้โทรศัพท์ตกน้ำนะครับ <laughs> ตกน้ำเค็มครับ โอ้โหครับเกือบเจ๊งครับดีที่มือไวครับหยิบขึ้นมาทันครับพอลงถึงพื้นมาเดียวก็หยิบขึ้นมาครับ นี่ทุกคนหนึ่งตัวครับ เกือบซวยครับทุกคน ไม่รู้จะ <laughs> ไปถึงบ้านไม่รู้จะชาร์จเข้าไหมครับ ไปต่อครับ ร็อกพอสมควรครับ เดี๋ยวลูกนี้ต่อครับ ดูเงียบๆนะครับลูกนี้ เดี๋ยวลูกนี้ต่อครับ ไม่มีตัวครับ ไปกันต่อครับทุกคน อันนี้ครับทุกคนเจอเลยครับ ลูกนี้ต่อครับวันนี้ก็ดูเงียบกริบครับ ไม่มีตัวนะครับ น่าจะทางนี้ครับถ้าจำไม่ผิด ใช่ครับ ลูกนี้ต่อครับ โอ้โหครับน้ำแห้งกันหมดแล้วครับ ดูเงียบกริบครับ ไม่มีตัวนะครับทุกคน โอ้โหครับค่อนข้าง <laughs> ยากลูกคนครับแคบครับ ไปกันต่อครับทุกคน ดูลูกนี้ต่อครับ ลูกนี้ดูน้ำขุ่นๆนะครับมันดูขุ่นเพราะอะไรครับ ผมไม่ดูขุ่นเพราะอะไรนะครับไม่มีตัวนะครับไม่มีตัวนะครับ ไปต่อครับ นี่ครับอยู่ริมคูหนึ่งลูกครับ ดูลูกนี้ต่อครับทุกคน ไม่มีตัวครับทุกคน หนึ่งลูกครับตรงนี้ไม่รู้อยู่ตรงไหนครับ หาก่อนครับ อ๋อนู่นครับ เจอแล้วครับ ดูลูกนี้ต่อครับทุกคน โอ้โหดูมันเงียบกริบครับ ไม่มีตัวนะครับลูกนี้ ไม่มีตัวนะครับทุกคน ไปกันต่อครับทุกคน มาดูลูกนี้ต่อครับทุกคน ดูราก โอ้หนึ่งตัวครับสองตัวครับทุกคน ตัวเมียครับ ใช้ไม้ขีดขวางสองนะครับ ไม่รู้จะไข่ไหมนะครับโอ้โห นิ้วเชียงมันติดครับเดี๋ยวเดี๋ยวกัน โอ้ติดสองข้างเลยครับทุกคน นี่ต้องปลดนิ้วมันก่อนนะครับ2 ตัวครับทุกคนลูกนี้ ได้แบบนี้สัก10 ลูกนะครับ นี่ครับทุกคน2 ตัวครับวันนี้มาช้าหน่อยปกติ แต่งตัวก็จะมาแล้วครับ เสียงนกลงมาจุกร้องครับนกป่ามาแล้วครับนกป่า ไม่นกป่าน่าจะเป็นนกหลุดของใครไม่ทราบนะครับมาคู่หนึ่งนะครับล่ำต่อนกอยู่พักหนึ่ง ต่อลงไม่ได้นะครับมันไปเสีย ไปต่อครับ ดูลูกนี้ต่อครับทุกคน ลูกนี้ใส่กริปครับ น่าจะเงียบกริปครับ ไม่เงียบทุกคนหนึ่งตัวครับซ่อนอยู่ครับซ่อนอยู่ ภาษาใต้ว่าสออยู่ครับ สออยู่สออยู่นี่ครับปูทางเงียนะครับ นี่ต่อไปมันก็เป็นปูเมียนะครับแต่ตอนแรกเห็นเขาว่าตอนแรกปูมันจะเป็นเพศผู้ก่อนไหมครับแล้วทีหลังมันก็มากลายผมก็ไม่รู้นะครับ ฟังจากเข้ามา นี่ครับทุกคนหนึ่งตัว ไปต่อครับ เดี๋ยวผมจะ วางไว้บนขอนไม้นี่ก่อนแล้วผมจะไปเก็บตรงนู้นก่อน เดี๋ยวค่อยมาเก็บแถวนี้ต่อ วันนี้ก็ได้ไปประมาณ5-6 ตัวนะครับไปครับไปฝั่งนู้นครับ มาไปคนดูลูกนี้ต่อครับ น้ำลงไปเยอะแล้วครับ หนึ่งตัวครับ เอียดไปนี่กับตัวนี้ เล็กไปนี่ครับแต่เอาแล้ว เดี๋ยวยังไงครับมันเล็กเกินเดี๋ยวเข้าไปปล่อยนะครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปข้างบนก่อน ไปกันต่อครับ มันมีรังแตนอยู่ครับไม่รู้อยู่ต้นไหนแล้วเดี๋ยวผมหัวควักแน่ ทุกคนหอยจุกแจงครับทุกคน เยอะไซส์นี้กินได้เลยนะครับ ไม่เล็กนะผมว่า เยอะครับทุกคน ใครจะกินก็มาเก็บได้เลยนะครับไม่หวงครับเพราะไม่ใช่ของผม <laughs> แต่เจ้าของก็ไม่หวงนะครับ ของแบบนี้ไม่มีใครหวงครับมีแต่คนบ้าๆนะครับที่หวงก็หวงนะ มาดูลูกนี้ต่อครับ โอ้โหลูกนี้เงียบกริบครับ เงียบกริบครับเงียบกริบ เงียบกริบอีกแล้วหนึ่งตัวอีกแล้วครับทุกคน นี่ครับทุกคน ใส่ขีดได้นะครับประมาณขีด ถ้าเล็กเกินผมก็ปล่อยนะครับทุกคนผมไม่เอาไปนะ อันนี้เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ นี่ครับทุกคนเดี๋ยวไปเทียบไซส์กับพวกด้านบนก่อนถ้าเล็กยังไงก็ปล่อยนะครับไม่รู้จะเอาไปทำไม ไปต่อครับทุกคน โอ้13 ขีดสักตัวครับลูกนี้ ลูกนี้ต่อครับทุกคน เงียบอีกแล้วครับ เงียบจริงๆครับไม่เงียบโกหกครับ นี่ครับ ติดแต่ปลาอะไรนะนี่ ปลาขี้จีนครับ ตัว ไปครับทุกคนเดี๋ยวไปกันต่อครับเดี๋ยวฝั่งโน้นอีก 3-4 ลูกครับแล้วเดี๋ยวก็ไปข้ามอีกที่หนึ่งครับ มาดูลูกนี้ต่อครับทุกคน นี่อยู่ไหนแล้วครับ คนโน้นครับ โอ้โหเงียบกริบครับ ไม่มีตัวครับหรือจะกินเหยื่อมันนะครับ หรือจะกัดชิ่งนี่ผมไปแล้ว โอ้โหประตู ไม่มีตัวครับแต่เหยื่อหมดนะครับ มันจะชิ่งผมไปแล้วครับทุกคน ไปครับตอนนี้เหลืออีก ลูกเดียวนะครับ แล้วครับอีกลูกหนึ่ง อันนู้น แล้วลูกเดียวนะครับ นี่ครับทุกคนมีตัวครับทุกคน ตัวดำปีครับ นี่ครับทุกคน ตัวผู้นะครับตัวนี้ นี่ครับทุกคนใช้2 ขีดกว่าๆได้ครับ ปิดฉากครับ นี่ครับทุกคน หนึ่งตัวครับนี่ครับ ครับคุณตอนนี้ผมมาเก็บลอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปดูผลงานของวันนี้ครับทุกคนว่าทั้งหมดได้กี่ตัวครับวันนี้ไปครับไปดูผลงานครับ นี่ครับทุกคนผลงานของวันนี้ครับ ได้ประมาณ8-9 ตัวนะครับไซส์ไม่ค่อยสวยนะครับวันนี้ ครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ครับผมสวัสดีครับ